ณนี้เลยครับทุกคน แล้วก็มีฟาร์มาสอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อัพเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วโคตรตึงทุกคนก็ประมาณนี้ผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่กับร้านซีเรงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้ไม่พลาดโค้ดนะครับผมนี่ฮะโค้ดแรกนะทุกคนจะอยู่ตรงเลื่อนๆนี่เลยครับทุกคน ก็แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็จะเป็นตรงนี้นะครับ โค้ดก็แหละของที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับผมสำเร็จแสดงว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเฮ้ยทุกคนนะครับทุกคนน้องๆได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนอุ้ยเอาเรื่องครับทุกคน อย่างนี้พี่ก็จัดได้เลยดิทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะจัดเป็นนี่ดีกว่าทุกคนเซตบาวันนะครับทุกคนเซตบาวันนะครับทุกคนจัดไปครับทุกคน นี่ฮะเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ นี่ครับก็ดูตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปาเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน หัวบาวันนะครับทุกคนก็ตึงๆเลยครับทุกคนก็จะมีหัวบาวันมีหนวดขาวนะครับมีเสื้อ เสื้อบอลเบอร์สิบนะครับทุกคนเลี้ยมีหมัดนะครับ หมัดผู้พิทักษ์รัตติกาลนะครับทุกคนโคตรตึงอ่ะทุกคนนี่ฮะประมาณนี้เลยครับทุกคนแล้วก็มีฟาร์มาสอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อัพเลเวลเจ็ดอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วโคตรตึงอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้ผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ครับทุกคนโอเค นะครับผมโคตรเท่อะทุกคนเลยดิ นี่ฮะ เซฟ นี่ฮะ ตึงๆเลยครับทุกคนมีท่าหัวใจแตกสลายด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะอันเนี้ย ฟาร์มาสก็ยังตึงอะทุกคนดูดิ เอาเรื่องนะทุกคน ฟาร์มาส คือฟาร์มาสท่าเท่มากเลยอะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ทุกคนที่ไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน